นกอุษณีย์อัปเดตคดีคนสนิทขโมยข้อมูล เผยเหลือพยานปากสุดท้ายเข้าให้ปากคำ จากกรณีนักแสดงสาวนกอุษณีย์ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตคนสนิท2คนค่ะ ที่แอบขโมยข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนำมาซึ่งความเสียหายให้กับเธอและบุคคลอื่น ล่าสุดนะคะ ด้านนกอุษณีย์ก็ได้ออกมาเผยความคืบหน้าของคดี ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วค่ะว่าอัปเดตความคืบหน้าทางคดีค่ะ ตอนนี้เหลือแค่พยานปากสุดท้ายเข้ามาให้ปากคำค่ะ ต่อจากนั้นร้อยเวรก็จะออกมาเรียกผู้ต้องหาต่อเลยค่ะ นกกราบขออภัยพี่ๆสื่อมวลชนที่ช่วงที่ผ่านมาติดต่อสอบถามความคืบหน้าทางคดีมาแล้ว นกไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ